นี่แหละไม่ใช่ไปเพ่งหาอะไรลูกเพ่งเข้าไปข้างในเพ่งอะไร จากตื่นจากรู้ที่มีอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็แบบแบบไม่ตื่นแบบไม่รู้แบบไม่ ตื่นแบบไม่ใช่ในตื่นรู้แบบไม่ใช่ในรู้ไม่ใช่ไปเพ่งหาอะไรเพ่งดูอะไรเพ่งเข้าไปในอะไรอ่ะ อันนั้นมันตัณหาเนี่ยเจริญตัณหา จากที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้มีอยู่แล้วเนี่ยแบบไม่ มันจะแบบไม่ยึดในสิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะ แบบไม่ยึดปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันคือความตื่นที่มันไม่ยึดในความตื่น เองเนี่ย นั่นแหละ จะไม่ใช่เพ่งเข้าไปตรงไหนนี่ยังยังเพ่งดูเพ่งรู้เข้าไปในอาการในภาวะยังซอกแซกยังเป็นลักษณะเสาะแสวงอยู่ข้างใน อันนั้นมันไม่ใช่เลยนะมันเป็นตัวปฏิบัติเนี่ยมันเป็นตัณหาปฏิบัติเนี่ย เอาแค่แบบไม่เนี่ยไม่ใช่เพื่อหลุดด้วย ไม่ใช่เพื่อพ้นด้วย ที่มันตื่นอยู่แล้วอย่างเนี้ยที่มันรู้อยู่แล้วเนี่ยก็ตื่นแบบไม่รู้แบบไม่ไม่ใช่เพื่อหลุดด้วยไม่ใช่เพื่อพ้นด้วย มันจะไม่หลงไปเอง ปัจจุบันไม่หลงปัจจุบันตื่นไม่หลงตื่นรู้ไม่หลงรู้ ไปเอง ไม่หลงติดไม่หลงหลุดไปเอง ไม่ใช่การมุ่งไปข้างหน้า แต่มันคือไม่จากปัจจุบันมันคลายจากปัจจุบัน มันไม่หลงในปัจจุบันไม่ใช่มุ่งไปข้างหน้าไปหาอะไรข้างหน้า ไปเอาอะไรข้างหน้าหรือพยายามที่จะไปไหน ไปบริบูรณ์ตรงไหนจะไปจบตรงไหน ตัณหามันหลอกทั้งนั้นแหละโมหะหลอกตัณหาหลอกทั้งนั้นแต่ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย แบบไม่เนี่ยคือแบบไม่ต้องคอยหลุดแบบไม่ต้องคอยติดแบบไม่ต้องคอยหลุด จากปัจจุบันจิตนั่นน่ะปัจจุบันตื่นปัจจุบันรู้ปัจจุบันเห็นปัจจุบันตื่นของรู้ของเห็นที่มีอยู่นะจากปัจจุบันน่ะนั่นน่ะ แบบไม่ใช่ว่าคอยละไม่ละกับปัจจุบันไม่ใช่คอยหลุดไม่หลุดกับปัจจุบันด้วยแบบไม่ ทำอย่างไรมันจึงจะไม่ใช่การปฏิบัติเอาก็ดีๆก็ไม่ดีๆ แบบไม่มันจึงจะไม่ใช่การปฏิบัติเอาไม่ใช่การละเอาเอาละไม่ใช่การเอาหลุดหลุดเอา ไม่ใช่การเอา ไม่ใช่การเอา ถ้ามันเป็นการเอาเนี่ยมันจะไปใหญ่แล้วมันจะไปหน้าเรื่อยๆเป็นสมุทัยเป็นเหตุของทุกข์ไปหน้าเรื่อยๆไม่ใช่การเอาละไม่ใช่การเอาหลุดไม่ใช่การเอานิพพาน แล้วมันก็ไม่ใช่การเอาวางตัวมันเองด้วย นะแบบไม่นะ ที่มันตื่นอยู่แล้วนี่ก็ตื่นแบบไม่นั่นแหละมันจะไม่ยึดไปเอง วางก็วางเองแบบไม่ใช่วางมาเอาวาง อย่างไรจึงจะไม่ใช่การเอาทางจิต เอาความหลุดจากสิ่งนี้ หรือพยายามจะพ้นจากภาวะเหล่านี้เหล่านั้นทั้งหลายนั่นน่ะ นั่นแหละมันคือลักษณะของการพยายามจะเอาความพ้นนั่นเอง มันไม่ใช่ต้องเอา จากตื่นที่มีอยู่แล้วเนี่ยตื่นรู้ตื่นเห็นที่มีอยู่แล้วเนี่ย นะตื่นแบบไม่เท่านั้นแหละ ตื่นก็ไม่ใช่ก็จะไม่ใช่การเอาในความตื่นนั่นนะไปเอง ตื่นแบบไม่ต้องคอยติดคอยหลุดกับความตื่นนั้น หรือกระเสือกกระสนพยายามที่จะให้มันอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ แบบไม่ แบบไม่ใช่การคอยหลุดจากอะไร นั่นแหละหลุด ถ้าพยายามจะคอยหลุดนิดเดียวนั่นแหละเรียกว่ามันก็กิเลสทันที เป็นกิเลสทันที เป็นตัวจะเอาจะมีจะเป็นขึ้นมาทันที กิเลสทันที อันนี้มันแค่แบบไม่ ไม่ได้คิดเนี่ยพยายามจะละจากความคิดนะท่ามกลางความคิดก็แบบไม่เท่านั้นแหละมันจะแบบไม่หลงไปเอง ไม่หลงติดไม่หลงหลุดในความคิดไปเอง ไม่ใช่พยายามจะละความคิด ถ้าพยายามจะละความคิดนั่นแหละมันเป็นกิเลสขึ้นมาทันทีในความพยายามจะละนั่นแหละ มันลักษณะที่มันจะเอา เอาอะไรเอาความไม่คิดนะ และไอ้ตัวเอานี่คือมันอย่างไร นั่นแหละจึงเรียกว่ากิเลสเป็นกิเลส ระวังดีๆมันไม่ใช่การคอยพ้น ไอ้การคอยพ้นนี่แหละพยายามจะพ้นนี่แหละมันทำให้ต้อง จิตตกิลมัฏฐานุโยคอัตตกิลมัฏฐานุโยค ถ้าลำบากกายลำบากจิตหลงทำกายทำจิตจนลำบากไปเรื่อยๆจนนักต่อนักข้ามกันข้ามกลับข้ามพุทธันดร ตายจากความเป็นมนุษย์มาแล้วก็ยังไม่เลิก พยายามจะพ้นยังไม่เลิกเลย ไปเป็นภาคทิพย์จิตวิญญาณแล้วก็ยังติดกรรมหรือสายกรรมกิเลสในข้อนั้นพยายามจะเอาพ้นนั่นน่ะ ยังไม่เลิกอีก ระวังดีๆความพยายามจะพ้นนั่นน่ะมันไม่ใช่ลูก มันต้องพ้นจากความพยายามพ้นเองด้วย นั้นอย่างไรก็แบบไม่ แบบไม่ต้องคอยพ้นไม่พ้นอะไรในความคิดนั้น เขาจะไม่ยึดไปเอง แบบไม่ต้องคอยพ้นไม่พ้นอะไรในสภาวะจิตเหล่านั้นทั้งหลาย เขาจะไม่เป็นโมหะไปเอง ในการคอยติดคอยหลุดเขาจะไม่เป็นโมหะไปเองในการคอยแบกคอยวาง